สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่คาเฟ่เล็กๆ ร้านลับๆในเมืองเลยค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ที่นี่นะคะก็คือ I Love You Cafe ค่ะ อยู่ที่ตำบลชัยพฤกษ์อำเภอเมืองเลยจังหวัดเลยค่ะ ที่นี่นะคะนอกจากจะบรรยากาศดีแล้วนะคะ ขอบอกเลยว่าที่นี่ถ้าใครได้มาแล้วแบบ บรรยากาศสดชื่นมากๆเลยค่ะ เราเข้ามาชมแล้วนะคะ โอ้โห สวยมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เราได้เข้ามาแล้วนะคะ โอ้โห แบบว่า คือแบบโลกทั้งโลกนะคะ อยู่กับทุ่งแบบสีเขียวแบบเย็นสบายเลยค่ะ พอเราเข้ามาในร้านแล้วนะคะ แล้วเราก็ไปสั่งกาแฟนะคะ แล้วก็มีขนมหวานให้เรากินด้วยนะคะ เมื่อเราสั่งขนมแล้วก็กาแฟเครื่องดื่มเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเดินรับลมนะคะ อยู่ที่นี่เลยค่ะ บรรยากาศภายในคาเฟ่นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ มีชิงช้าให้นั่งเล่นนะคะ ถ้าใครพาแบบว่าพาเด็กๆ หรือพาแฟนหรือว่าพาคนรักมานะคะ เราแนะนำเลยนะคะว่ามาที่นี่แล้วไม่ผิดหวังจริงๆเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะนอกจากจะบรรยากาศดีแล้วนะคะ ก็ยังมีทุ่งนา มีภูเขา มีเมฆหมอกนะคะ แถมนะคะที่นี่แบบ บรรยากาศเนี่ยแบบ สวยมากๆเลยค่ะ คือเรามาแล้วนะคะ เราก็อินไปกับบรรยากาศด้วยนะคะ ถ้าใครแบบว่าอยากได้บรรยากาศที่แบบว่า มานั่งกินกาแฟหรือมานั่งกินเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็ อยากได้บรรยากาศสบายๆ เราแนะนำมาที่นี่เลยนะคะ ที่I Love You Cafe นะคะ รสชาติก็ดีด้วยนะคะ แถมที่นี่นะ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองนะคะ เราก็ ขับรถผ่านมานะคะ เราก็ผ่านข้ามสะพานข้ามแม่น้ำเลยมา ก็ใช้เวลาแค่ 7 นาทีนะคะ ก็มาถึงที่นี่นะคะ เรามาสัมผัสกับบรรยากาศที่แบบสบายๆนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้เข้ามาชิมนะคะ แล้วก็เข้ามาชมบรรยากาศที่นี่บอกเลยว่า แบบ อิ่มแบบ อิ่มท้องแล้วก็สบายด้วยนะคะ นี่แล้วก็มีที่นั่งให้แบบว่าหลายมุมด้วยนะคะ อันนี้น้องเขาก็มาเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่นะคะ เราจะชิมให้ดูนะคะ นี่รสชาติดีมากเลยนะคะ หวานหอมกลมกล่อมนะคะ นี่ บรรยากาศดีต้องยกให้ที่นี่เลยค่ะ คาเฟ่ I Love You Cafe นะคะ นี่บรรยากาศแบบ ชิลๆสบายๆค่ะ ถ้าใครชอบบรรยากาศชิลๆสบายๆนะคะ เราแนะนำให้มาที่นี่เลยนะ เครื่องดื่มก็ราคาแค่หลักสิบเองค่ะ ไม่แพงค่ะ คลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ